ก็ขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bell eiki นะครับผมก็วันนี้นะครับจะมา remap นะครับกล่องลูกค้าส่งมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมก็ ตอนนี้นะครับกล่องได้มาถึงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีการที่ผมจะ remap ให้กล่องลูกค้ากันนะครับ ว่าจะทำแบบไหนไปดูกันเลยครับ นี่ครับกล่องลูกค้านะครับ นี่ นะครับรหัส 38770K03H01 นะครับ อันนี้กล่องเดิมโรงงานนะครับ ก็ยืมรถน้องบอลนะครับ <laughs> ยืมรถน้องบอลนะครับ เสียบให้แต่จริงๆอะรถผมก็เสียบได้ แต่ว่าคือตอนนี้แกะเครื่องอยู่นะครับ แกะเครื่องอยู่รอทำฟิตเครื่องใหม่นะครับ ก็คือเป็น 53 นั่นแหละนะครับ ก็เลย ยืมรถน้องบอลมาเสียบนิดนึงนะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ลูกค้าเขา request กันมาว่า เขาต้องการรอบให้มันติดมือมากขึ้น แล้วก็เดินหอบนะครับ อันนี้ ผมเสนอเข้าไปว่าเดินหอบเอาไหม เขาบอกว่าเขาเอา ผมก็เลยจูนเป็นติดมือให้นะครับ แล้วก็ จูนเดินหอบให้นะครับ ถามว่า จูนแบบนี้แล้วมันจะไปใส่รถเขามันจะลงตัวไหม อันนี้ผมได้ถามรายละเอียดสเปคของรถคันนั้นมาแล้วนะครับ ก็จะจูนตามสเปคที่เขาใส่มานะครับ แล้วก็ส่วนของเรื่องรอบเนี่ยผมจะไม่ปลดรอบเยอะนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ารถเขาเนี่ยสปริงวาล์วยังเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นสปริงวาล์วเดิมผมก็จะมีข้อเลขตัวเลขนะครับ ที่จะจูนไปให้เพื่อให้สปริงวาล์วเนี่ยมันไม่ลั่นนะครับ ก็จะเป็นการโยนไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเมื่อกี้ก็เรานั่งจูนนั่งเก็บรายละเอียดของตัวไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นี่ประมาณนี้นะครับ จะไม่ให้ดูนะครับ <laughs> มันเป็นส่วนตัวเนาะข้อมูลส่วนตัวนะครับ ที่ผมได้ลองได้อะไรได้ test ตัวเองนะครับ ก็ประมาณนั้น โอเค ก็เดี๋ยวปิดสวิตช์เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งเดินหอบให้ เจ้าของกล่องได้ดูนะครับ โอเค แบบ พอเอากล่องไปเสียบที่บ้านแล้วปุ๊บเอ้ยทำไมมันไม่เดินหอบเลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเปิดสวิตช์นะครับ เราสตาร์ท จะประมาณนี้เดินหอบจะประมาณนี้นะครับ นี่คันเร่งติดมือมากนะครับดู จะประมาณนี้นะครับ ตั้งเดินเบา มันก็จะเดินหอบ เพราะว่าเดินเบาปกติของรถรุ่นเวฟ110เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 ถึง 1,400 ประมาณนั้น ก็ตั้งเดินเบาให้มันสูงกว่าเดิมนิดเดียวเนี่ยแล้วมันก็จะเดินหอบแบบนี้เลย จะประมาณนี้นะประมาณนั้น ประมาณนี้นะเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือกล่องลูกค้า จังหวัดอุตรดิตถ์ ครับประมาณนี้ ก็คือเอาง่ายๆถอดกล่องไปใช่ไหมครับถอดกล่องไปเสร็จปุ๊บไปเสียบรถตัวเองเนี่ยแล้วก็ตั้งเดินเบาสตาร์ทปุ๊บแล้วตั้งเดินเบาหานะครับเวลาตั้งเดินเบานะ นี่ดูไขควงนี่นะครับตั้งแบบอย่างนี้เลยนะทีละนิดแล้วก็คาไว้ก่อนแล้วถอดออกมาเนี่ยตั้งแล้วก็ถอดออกมาแล้วลองบิดนิดนึงตื้นตื้นแล้วก็ปล่อยพอปล่อยปุ๊บถ้ามันยังไม่ slow ก็ตั้งถอยออกมาอีกถอยมาอีกนิดทีละนิดนะไม่ใช่แบบมันอย่างนี้นะอย่างนี้ไม่เอานะ
Kantuan kenaka.
เนี่ยครับขันตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลย เนี่ยมันจะมีตรงเนี้ยเนี่ยสามารถไอ้ไขควงเข้าไปได้เนี่ยตั้งตรงนี้เลย ขันทีละนิดนะครับขันทีละนิดอย่าขันแบบนี้นะอ่ะ นี่นะครับอย่าขันแบบนี้นะอย่าขันแบบนี้นะ ขันแบบนี้ไม่ได้นะครับเสียงเรือนมันจะดังชิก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 มันไม่ค่อยเพราะนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แบบ ทำให้มันแบบต้องเดินเร็วขนาดนั้นจนถึงจะหอบไม่ใช่ผมจะเดินให้มันสูงกว่ารอบเดินเบานิดเดียวนะครับผมปรับให้มันสูงกว่ารอบเดินเบานิดเดียวแล้วก็หมุนแค่นี้แล้วก็ถอดออกมาก่อนแล้วก็บิดเนี้ยนิดนึงตื้นตื้นแล้วก็ปล่อย พอปล่อยปุ๊บถ้ามันยังไม่หอบก็คลายออกทีละนิดทีละนิดก็เหมือนประมาณนี้อันนี้ก็คือเดินหอบแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้โอเคในเรื่องของกล่องที่ remap ไปเนี่ยเอาไปใช้งานได้แบบไหนก็แล้วแต่สุดจะแล้วแต่เลยแต่ถ้าอยากให้แรงเลยจริงๆเนี่ยผมจะปลดให้อีกแบบนึงแล้วก็แต่รถเดิมทำไม่ได้นะครับรถเดิมต้องเปลี่ยนสปริงวาล์วนะครับต้องเปลี่ยนสปริงวาล์วเป็นสปริงวาล์วแต่งแต่ อย่างของบอลเนาะของบอลเปลี่ยนเป็นสปริงวาล์วแต่งผมก็สามารถปลดล็อกรอบให้มันได้เยอะมากขึ้นนะครับมันก็จะขับมันขึ้นนะครับแต่ถ้ารถ ลูกค้านะครับที่เอามา remap เนี่ยถ้าเป็นสปริงวาล์วเดิมเนี่ยผมจะปลดให้มันสูงกว่ารอบมาตรฐานของมันนิดนึงนะครับถามว่านิดนึงมันก็เยอะนะกินสเตอร์อีก เป็นฟันสองฟันอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะฮะก็เอาง่ายๆก็คือถ้าสมมุติได้กล่อง remap ไปนะครับ รถตัวเองเนี่ยถ้าสมมุติตอนนี้ใส่อยู่10 14 20 14 30อ่ะเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยจะได้ฟังจะได้เข้าใจง่าย14 30นะครับถ้ารถตัวเองอ่ะขี่ได้ประมาณ1โลแล้วตัดนะครับฟังนะถ้าขี่ได้1โลแล้วตัดใส่กล่องตัวนี้ไปไม่ต้องไปลดสเตอร์ไม่ต้องไปเพิ่มสเตอร์นะคือยืนสเตอร์นั้นไว้เลยแต่รถอาจจะไม่ตัดนะครับรถอาจจะไม่ตัดนะผมจะจูนให้แบบมันไปไม่ถึงตัดแต่ถ้าทุกคนเนี่ยไปเพิ่มสเตอร์ให้รถมันตัด กลายเป็นว่ารถจะใช้งานในรอบสูงแบบสูงมากๆและรถมันแรงแต่ว่ารถมันจะอันตราย
จี๊ดเกิน
คือมันใช้รอบสูงจนเกินไปอ่ะมันก็จะทำให้รถคุณพังเร็วขึ้นนะครับพังเร็วขึ้นแน่ๆ 100% นะครับเพราะฉะนั้นใส่กล่อง remap เข้าไปไม่ใช่ว่าไปใส่สเตอร์เพิ่มนะไม่ต้องนะครับถ้ารถ ตัด 1,000 เมตรเนี่ย ประมาณ 1,000 เมตรเนี่ย1กิโลเนี่ยตัดสเตอร์ไหนให้ยืนสเตอร์นั้นไว้แล้วก็ใส่กล่อง remap เข้าไป ถ้าให้ดีอยากขี่สนุกแบบนิ่มๆนิดนึงให้ลดสเตอร์ลง1ฟันแต่ถ้าอยากจะให้จี๊ดจ๊าดก็คือยืนสเตอร์นั้นไว้เลยนะครับยืนสเตอร์นั้นไว้เลยแล้วก็ เสียบกล่องปุ๊บก็ขี่ได้เลยแล้วก็จูนที่จูนไปให้เนี่ยคือสามารถใช้ได้ทั้งแว้นและดันโลนะครับและดันโลนะสามารถแช่ได้ยาวๆได้เลยนะครับจะข้ามจังหวัดจะข้ามภาคก็แช่ไปได้เลยนะครับนะประมาณนั้นส่วนเรื่องที่ว่า ถ้ารถไม่สมบูรณ์แล้วไปใส่กล่อง remap นะครับถ้าลูกแงบนู่นนี่นั่นเนี่ยอยากให้เช็คเกี่ยวกับเรื่องเครื่องก่อนบางทีมันอาจจะฟิตไปบางทีมันอาจจะแน่นไปแบบ แบบเครื่องเบ้าฝานู่นนี่นั่นมันแน่นเกินไปมันเลยทำให้ร้อนจนเกินไปนะครับต้องไปเช็คตรงนั้นก่อนแต่ถ้าอย่างรถพวกทำแบบสทิปดันโลเนี่ยใส่กล่องตัวนี้ก็คือจบเลยนะครับเอามา remap นี่คือจบเลยขี่ยังไงมันก็ไม่แงบแน่นอนนะครับไม่แงบแน่นอนเพราะว่าผมไม่ได้จูนเวอร์ไม่ได้เพิ่มไฟแบบเวอร์อะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะครับผมเพิ่มไม่กี่องศานะครับประมาณนั้นแต่รู้สึกแน่นอนเนาะถ้าเอาจากกล่องเดิมเนาะรู้สึกแบบรู้สึกมือเลยอะนะครับมันจะประมาณนั้นนะแต่ถ้าอยากให้แรงๆเลยต้องเปลี่ยนสปริงวาล์วนะครับให้เป็นสปริงวาล์วแต่งแล้วเดี๋ยวส่งกล่องกลับมาก็คือจูนฟรีตลอดนะครับจูนฟรีตลอดเลยนะครับ ตลอดชีพเลยนะกล่องตัวนั้นนะก็ประมาณนั้น500 บาทนะครับใครสนใจก็สามารถส่งมา remap ได้นะครับโอเคบอลก็ใส่กล่องบอลคืนเลย ประมาณนี้ ส่วนของบอลเดี๋ยววันนี้ต้องแก้ในเรื่องของเดินหอบใช่ไหมอยากได้เดินหอบ <laughs> ลืมจูนเดินหอบให้วันนั้นพอดีบอลมาลองไฟล์ใหม่นะครับผมจูนใหม่ให้ใหม่นะครับก็เป็นไง ดีกว่าเดิมไหม <laughs> แต่อันนี้ทุกคนยังไม่รู้ใช่ไอพวกที่แบบว่ามาจูนก่อนหน้านี้ยังไม่รู้ใช่ <laughs> จะรู้เพราะคลิปนี้แหละ <laughs> นะครับประมาณนั้นคือ ผมอะจูนได้ที่ถนัดนะจะเป็นพวกเวฟปาวานนี่ตัวนี้ นะปาวานตัวนี้นะครับ เพราะกล่องมันสามารถใส่110ได้นะครับจูนปาวานตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกดีมซุปเปอร์คัพแล้วก็จะมีเวฟ110รุ่นเก่าๆนิดนึงเพราะว่าตัวใหม่เนี่ยผมสั่งซื้อสายมาแล้วมันยังไม่ได้
2019
LED ตัว 2019 ตัวน้องแดงโซดาอันนั้นก็จูนได้แต่ตัวพวกปลั๊กใหม่เนี่ยคือผมยังไม่ได้จูนแต่ถามว่าจูนได้ไหมมันจูนได้จูนเหมือนกันนั่นแหละแต่แค่ว่าปลั๊กไม่มีโปรแกรมไอ้ไฟล์ผมมีหมดแล้วไอ้ตัวใหม่ๆนะผมมีหมดแล้วนะครับตัว S3 S3 รีไม่ได้นะครับ S3 มันทำไม่ได้นะมันจะทำได้เฉพาะ S4 เป็นต้นไปนะพวกนี้นะครับทำได้นะครับใครที่แบบว่างบประหยัดเนาะวัยรุ่นงบประหยัดก็ remap นะครับก็วิ่งดีนะครับก็ไม่ได้ขี้เล้าขี้เหร่อะไรแต่ถ้าใครงบถึงนู่นเลยกล่อง API ครับ กล่อง API เลยแล้วหาช่างดีๆอย่างเช่นช่างโตอย่างเงี้ยพี่มอสสวัสดีอย่างเงี้ยช่างเบียร์จรัญ13อะไรอย่างเงี้ยหรือช่างบาสเพชรเกษมอย่างเงี้ยก็จูนได้หมดเลยนะครับอันนั้นก็เป็นลูกพี่ผมหมดเลยให้ความรู้ผมหมดเลยนะครับก็ประมาณนั้นก็ใครอยากลองดูนะครับ500เพิ่มความเร็วเพิ่มให้มันรอบมันจี๊ดขึ้นมันขี่สนุกขึ้นมันมันขึ้นก็ต้องลองนะครับ500 บาทนี่ผมถือว่าผมว่าผม นะก็นั่นแหละถือว่าได้ลองกันนะต้องลองครับมันขี่สนุกมากกล่อง remap นะครับมันจะไม่เหมือนกล่องเดิมรอบเริ่มมันยืดขึ้นไปมันก็ขี่สนุกขึ้นนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะใครที่สนใจนะครับลองทักมาถาม Facebook ส่วนตัวผมได้แล้วก็ อยู่ต่างจังหวัดสามารถส่งกล่องมาได้นะครับถ้ารุ่นที่ผมมีเนี่ยก็คือสามารถเสียบได้เลยแต่ถ้าให้เน้นนะเวฟ110กับดีมซุปเปอร์คัพ ตัวปีเก่าๆเนี่ยได้นะครับเน้นเลยอันนี้เพราะว่าผมจะมีรถไว้เปลี่ยนกล่องสับกล่องได้เลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับโอเคยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ